สบายดีพี่น้อง มาสุผู้สุคน มากินลาบหนูเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็ต้มหัวต้มตีนมัน อันนี้ก็ลาบโตมันพี่น้อง มา มา มา
กระเดา ยังแข็งแม่นบ่
ได้ก็ได้เนาะ
โอ้ ได้แล้วอยู่
ออกเลยนะ บ่
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มายามพ่อดองมื้อนี้
อันนี้หันผู้บ่าวของเอาเฮืองเขาบอก เออ รับพายุมาเด้อ มื้อนี้พ่อดองเพิ่นมาเยี่ยมพี่น้องเอ้ย มาส่งลูกสะใภ้ มาส่งสาวนุก ปูเป้ ทับตูน มาแต่เฮ็ดเวียกอยู่แต่พุ้นล่ะ
มาพี่น้องเขากัน
รับพายุ
ข้าวเที่ยงพี่น้อง ข้าวเที่ยง ข้าวแลง
สองคน
ว่าดูนะ
ลาบหนูดำพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย
แซ่บอยู่บ่ ย่านแต่มันเค็ม พ่อ
ผักเดาเลย ตูนมาให้เมียแล้วบ่กินข้าวเหรอ
กินแล้ว แล้ว ยังอยู่กับชาม คนมันอยาก
น้ำเพิ่นอาบ อาบน้ำ นัวค่ะ อันนี้เนาะ อันนี้น้ำต้มอยู่เนาะ
เป็นตัว
ก็ต้มจนมันแห้ง
ดอกขะนอใส่น้ำ
ใส่เยอะใส่น้ำพอ
เอาไปเลย
เป็นยาขนาดนั้น อยู่ทา
โอเค บอกแพ้มาน้ำหลังเด้อพี่น้องเด้อ บอกตอนแรกมื้อนี้ก็ยังเป็นมื้อเช้าเพิ่นมา
แม่กีดก็อยู่เฮือนป้าพุ่นแหละพี่น้อง ไปหยิบไข่บักเบง
เออ ลองมันคลำตัวนี้เนาะ
ฝั่งทรงเลย ผัดป่า
พริกแห้ง
ค่อยจะมาสมบูรณ์แบบแล้วค่อยเป็นแห้งกิน พริกแห้งกิน
รสชาติแบบมันละลายนะ
ซื้อสายป่วน ฮะ เดี๋ยวหากระเปลี่ยนกิน
ใส่แล้ว
แก้วไหนลูก ข้าวอยู่ลุ่มพุ่น ข้าวอยู่ลุ่มลูก ไปหาลุงไป
ผมปิ้นแหละ
หาลุงกับป้าไป
เต่าเอ้ย
มาดิป้าลุงมาลูก
ไปไว้ไว้ แม่ อ่านไว้ไว้น้อง
แซ่บหลายพี่น้องเลย ดูแล้วบ่ได้กิน
บ่หาบ่ไปกับควง
ก็คือเป็นตัวเซ่บางไพ่มันน่ะเนาะบางไพ่อุ้ย หลายคนนะเขาต้มน้ำจนแห้ง แบบจนขุ่นขนาดเลย อันนี้มันบ่ได้แห้งขนาดนี้
มากอกน้ำแซ่บ
ใส่มะกอก
น้ำมะกอก
แซ่บ
แล้วมันป้ามันนี่แหละ รู้แล้ว
เห็นน้ำหมด
จับมันบ่อยกูจับอย่างนี้เตะ
เออยามันยามัน มันห้องหาพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่านี่แหละ
บ่เฒ่าก็ไม่เฒ่าบ่อยู่ไปเฮือนป้า
ยามันป้ามัน
ว่าจะ พ่อเพิ่นมามื้อนี้บ่หรือมามื้ออื่น
เรียกว่าส่งระบบนะ
บ่
มือบ่
อื่นเช้ากับมื้อแลงบ่มื้อแลงกับมื้ออื่นเช้า
เมื่อไรส่งมาไอเวนยังอยู่
เงินไม่บอกหาลืมมาเหรอ เพราะว่ายุบเป่าเครื่องร่วมก็พูดตัว
ยังบ่เห็นเจอยังตั้ง
ถามว่าขึ้นไปแล้ว
เขาอ้ายเจ้าก็ถูกแล้ว
บ่ฮู้ว่าเป่านั้นมันเป็นเป่าทางเมือง มันอยู่ไกลกับเป่าเข้าเป่าเข้าเข้าสาร
หัวแล้วก็
พ่อบ่แพนเด้อพี่น้องคือพี่น้องก็สิได้เห็นในคลิปเพิ่นเนาะเห็นเนาะออก YouTube ตลอดเลย
แม่บอกอยู่ป่ะ แม่บอกว่า
อะไร
สองเดือนแล้ว
อันนี้ก็เห็นแต่ในนั้น เห็นแต่ใน Facebook เห็นแต่ในโทรศัพท์
ก็คือดอก
มันก็เห็นตัวจริงแล้วพี่น้อง
ทับทิมกรอบว่ะ ตัวจริงมันขึ้นได้รู้ รู้บ่แต่งได้หมดเลยเนาะเดี๋ยวได้จ่อยได้
ไปแจ้งนะตัวนั้นฮู้แต่3-4 ปีหลังละ
เมื่อตอนนั้นเราตอนเห็นแรกๆเขาจ้อย ปีกายนี่ปีนี้เราเห็นยังเห็น
บอกเราอยู่เวียดทำอิฐตัวเราจ่อย จะมา
เพิ่นบ่ตื้อคือ นะน้ำหนักขึ้นฮอด65บ่ฮอดเทื่อ นี่62
เจ้าเหรอ
อืม
เอามา
มันเพิ่งจะให้มันให้มีหนังท้องชั่วโมงกับบ่มี
กูจะกูแบบนี้กับนี่
เหล้าเบียร์ก็กินคือหมู่หั่น มันก็เฮาบ่ขึ้น
เดี๋ยวคนก็ออกกำลังกาย บัดมันอยู่ซื่อๆ แล้วตุ้ยง่าย
ดม ตุ้ยนะ ดมมันก็ตุ้ย กินก็ตุ้ย กินก็ตุ้ย แบบพวกกิน บ่จักจ่อย กินหลายส่ำใดก็จ่อย
เป็นพวกเขาลิ้นกล้าม เขาปะตัวเองหน่อยหนึ่งก็ตุ้ยเลย
ตุ้ยอะ
นักเตะบาลพัก 2 เดือนยังพุงออก อันเขาบ่ออกกำลังกาย เนย์มาร์เนี่ยนะ
ซ้อมตลอด
เตะตลอดเลย ยาเตะแล้วบวมขึ้น
พักได้
พักโควิดเด้
เตะลีก
ซ้อม
อันนี้เตะบ่ได้ออกกำลังกายเลย
มีแต่คลิปกิน อันนี้ครับ
เตะออก เตะออก เตะออก
มี
ไปอยู่เห็นไหมตุ้ย แล้วเขากินแล้ว โอ้ย ก็กิน เขากินแล้วคนนั้นก็กิน เจ้าของก็กินเหมือนกัน ก็ตุ้ยเลย
คนเดียวเขารักษาสุขภาพ คือถ้ามาเขาย่าง เขาไปแล่น เขาย่างไว ไปเต็มทั้งหลวง
กินข้าวนิดนะ
เบียร์เนาะ กินข้าวเจ้า
ย่างส่ำเดินเฮือน จนม่วนนะ หอยทางมัน
ข้าวเจ้ามัน
อันกินไป
มันย่างไว มันย่างไวอ่ะ มันไปแล่น
ว่าแต่ไม่ออกกำลังกายเนาะ
ย่างออกไปออกมาเนี่ย คนมาซื้อเครื่องย่างไปขาย
แล้วห้องนอนจะนอนว่า
จีนมันกินมันอยู่ แต่ว่ามันกินข้าวเจ้านี่มันเบา เฮากินข้าวเหนียว
ทั้งมันทั้งเผ็ด
แจ่วปูกินมาคืนจะวุ่นมันอันนี้ใส่
นอนไม่หมดเลย
กินแล้วก็นอนม่วนขนาดได้เนี่ย
กินตัวนึงนะครับ ตัวคุ้งอ่ะ
เออ
มาต้มอ่ะ กินให้เบาตนเบาตัว ตัวคุ้ง
โอ้
ตัวคุ้งอ่ะ ตัวคุ้ง ตัวคุ้งอันนี้แหละ ตัวยืดผ่าตัวต้นๆ นะ
คลิปนี้ก็ได้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเต้เต้สะหวันนะเขตเด้อพี่น้อง สบายดี
สบายดี